สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟอินโดนีเซียในแบบเมนูใหม่นะครับ ก็คือตอนนี้ Free Fire ได้เปลี่ยนรูปแบบเมนูใหม่นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับของ พับจี เลย <laughs> คล้ายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับคลิปสอนครั้งที่แล้วจะเป็นของเมนูเก่านะครับ ก็อันนี้จะเป็นเมนูใหม่ ก็จะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟอินโดนีเซียแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็น้องๆหลายคนขอวิธีการสมัคร Gmail ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสมัคร Gmail ไปในตัวเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นในคอมนะครับ โทรศัพท์มือถือสามารถทำตามได้เหมือนในคอมเป๊ะๆเลยนะครับ อันดับแรกให้เรากดมาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะเจอกับเมนูนะครับที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะ เราก็หาที่ภาษานะครับ นี่ครับ กดที่ภาษาเลยนี่ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกมาที่อินโดนีเซียนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงครับ มันก็จะบอกว่าต้อง restart เกมเพื่อให้การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์ก็กดตกลงไปเลยครับ แต่ว่าอย่าเพิ่ง restart นะครับ ให้เรากดมาที่ logout ก่อนนะครับ logout ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ขวาล่างนะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไป ยืนยันยืนยัน logout จากบัญชีปัจจุบันโอเค กด logout ไปเลยครับ จากนั้นให้เรากดปิดเกมไปเลยครับ ก็คือกดปุ่ม Home นะครับ ให้มันออกมาจากหน้าเมนูหลักนะครับจากนั้นให้กดเอ่อถ้าเป็นมือถือ Android นะนะ มันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมทางด้านซ้ายมือทางด้านขวามือแล้วแต่คนนะนะ กดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีแอปที่เข้าคาไว้อะนะ แล้วเราก็ปัดทิ้งให้หมดเลยครับ ปัดตัวเกม Free Fire ออกเลยครับ ก็คือที่มันเข้าคาไว้อะเนาะ จากนั้นให้เราเข้ามาที่ Free Fire ครับ ตรงนี้เลย โอเคครับ เมื่อมันมาถึงหน้านี้แล้ว ให้เรากดมาที่ล็อกอินทางช่องทางอื่นนะครับ ไม่แนะนำให้ล็อกอินทาง Facebook นะครับ หลายๆคนล็อกอินทาง Facebook แล้วก็ถามเข้ามาว่ามันทำยังไงทำไมถึงล็อกอินไม่ได้ก็แนะแนะนำให้ล็อกอินทาง Gmail เท่านั้นนะครับ Facebook มันทำได้ยากมากครับ แล้วก็ วี เค ด้วยครับ คือผมไม่รู้ข้อมูลเลยครับ ผมจะรู้เฉพาะ Gmail ผมก็จะมาสอนเฉพาะ Gmail นะครับ กดมาที่ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกตัวนี้นะครับ เป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับ ก็คือล็อกอินด้วย Google นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นมันก็จะให้เราเลือกบัญชีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี Gmail หรือว่ามี Gmail อยู่แล้ว แต่มันล็อกอิน Free Fire ไปแล้ว ให้สมัคร Gmail ใหม่เลยนะครับ ถ้าหากว่ากดพลาดไปเข้าเซิร์ฟไทยแล้ว ต้องสมัคร Gmail ใหม่เท่านั้นนะครับ กดมาที่เพิ่มบัญชีอื่นนะครับ มันก็จะขึ้นว่าให้ตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วให้เรากดมาที่สร้างบัญชีครับ แล้วก็กดมาที่สำหรับตัวเองครับ จากนั้นให้เราใส่ชื่อลงไปเลยครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่นามสกุลครับ แบบนี้ก็ได้นะครับกดไปเลย จากนั้นวันเดือนปีเกิดก็ใส่มั่วๆไปก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้คือผมจะใส่มั่วเลยนะครับ แต่ว่าปีนั้นก็จะต้องให้เกิน สิบแปด ปีขึ้นไปด้วยนะครับ ผมก็จะใส่เป็นปี สองพัน เลยก็แล้วกันครับ น่าจะ สิบแปด แน่นอน <laughs> น่าจะเกิน สิบแปด อย่างแน่นอน เพศ เอ่อ ก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับ โอ้ กดผิด ไม่ต้องการตอบ กดไปเลย จากนั้นให้เราสร้างบัญชี Gmail นะครับ ก็คือที่อยู่ Gmail ของเราที่เราจะใช้ในการล็อกอินนะครับ ก็กดไปเลยครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปต่อเลยครับ อนุญาตให้ใช้ อ้าว <laughs> ก็เอาใหม่ครับ ก็คือในเมื่อมันไม่ให้ทำอย่างนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับ นี่ครับ จากนั้นให้เราตั้งรหัสผ่านเลยครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปเลย จากนั้นมันก็จะให้เราใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ก็คือมันจะเป็นการพิสูจน์ตัวตนนะครับ ว่าคุณไม่ใช่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์นี่หมายถึงเอ่อบอทนะครับ โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ไม่ใช่หุ่นยนต์สกายเน็ตแต่อย่างใดนะครับ <laughs> จากนั้นให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปเลยครับจากนั้นกดถัดไปครับ แล้วมันก็จะส่งรหัสยืนยันตัวตนมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็เอาเลข โอ ที พี จากข้อความของเราใส่เข้าไปเลยครับ จากนั้นกดถัดไปครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาให้สุด เสร็จแล้วก็กด เอ่อ กดข้ามเลยก็ได้ครับ ไม่ใช่กดโอเค กดข้ามไปเลย จากนั้นให้เราตรวจสอบครับว่านี่คือบัญชีของเราถูกต้องนะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้เรากดถัดไปเลย เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดครับ แล้วก็กดฉันยอมรับนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือเราได้บัญชี Gmail มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดเริ่มเกมเลยครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับ เหมือนเป็นการต้อนรับ เอ่อ คนที่เข้ามาเล่นนะครับ จากนั้นให้เรากด เอ่อ เลือกมาที่ beginner นะครับ อันนี้คือเหมือนเป็นการ เอ่อ ฝึกซ้อมนะครับ ให้เราเลือกมา beginner เลย เสร็จแล้วให้เรากดตัวนี้นะครับ เป็นภาษาอินโดนีเซีย ผมก็อ่านไม่ออกครับ อันนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรดีก็ได้นะครับ เอ่อ ผมก็จะตั้งเป็นนี่เลยครับ เอ่อ ชื่อซ้ำใครบางอาจมาตั้งชื่อซ้ำกับเรานะ โอเคครับ ตั้งชื่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ แม่เป็น cutscene มาซะสวยเชียว จากนั้นให้เราเลือกมาที่อินโดนีเซียนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้เลยครับ เสร็จแล้วกดโอเคเลย มันก็จะเด้งออกรอบนึงนะครับ แล้วเราก็กลับเข้าเกมใหม่เลย อันนี้มันก็จะเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับ ให้เรากดออกได้เลยนะครับ กดออกได้เลย นี่ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เซิร์ฟอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับกับเมนูใหม่ๆเลยครับ อันนี้คือเหมือนกับจะเป็นเมนูต้อนรับผู้เล่นใหม่นะครับ เอ่อ ตอนนี้มันเป็นภาษาอินโดนีเซียเพื่อให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น ให้เราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกด logout นะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ออกเกมเข้าใหม่เลยครับ เสร็จแล้วก็กดเริ่มเกมครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเมนูภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นของเซิร์ฟอินโดนะครับ อู้ เล่นครั้งแรกได้บัตรเปลี่ยนชื่อเลยเหรอ สุดยอดไปเลยครับ สำหรับของรางวัลเด็กใหม่นะครับ ได้บัตรเปลี่ยนชื่อเลย แล้วเราก็มาดูที่ร้านค้าซิมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นเซิร์ฟอินโดนะครับ ของเขาก็จะมีขายเยอะกว่าเซิร์ฟไทยนะครับ บางของบางอย่างก็อาจจะราคาถูกกว่าด้วยครับ
จะเป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง
อันนี้ก็พูดภาษาไทยเหมือนกันครับ นี่ครับ แล้วก็เราขอมาดูกิจกรรมของเซิร์ฟอินโดบ้างครับ ก็นี่นี่คือกิจกรรมของเซิร์ฟอินโดนะครับ ก็เหมือนกับเซิร์ฟไทยอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีของแจกฟรีนะครับ อันนี้ก็กดรับไปเลยนะครับ อันนี้ก็บัตรสร้างห้องคู่หูตัวป่วนนะครับ ของเซิร์ฟอินโดก็มีเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแจกกล่อง skin ปืนนะครับ เล่นเอ่อให้ชนะสองครั้งอะเหรอ อืม ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ กิจกรรมแลกของ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้เติม เจ็ดสิบ diamond รับตัวละคร โอ้โอ้ย นี่มันชุดนาคอมนี่นะ อุ้ย ชุดนาคอมมาโผล่เซิร์ฟอินโดนีเซียครับผม นี่เป็นไงล่ะ นาคอมเราดังมากเลยครับ ก็เอ่อคิดถึงนาคอมมากเลยครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ็ม หกสิบ จตุรเทพนะครับ นี่ ตอนแรกคิดว่าเป็นลูกซองนะครับ แต่ว่ามาดูชื่อแล้ว อ๋อ เอ็ม หกสิบ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น skin รถเอ่อเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับเนี่ยรถคันนี้แบบบอกเลยว่าแรงมากนะครับเนี่ย เอ่อบวกอัตราการเร่งด้วยครับความเร็วสูงสุดแต่ว่าข้อเสียคือความเสียหายมันจะเพิ่มขึ้นนะครับก็คือพังง่ายนั่นเอง <laughs> เดี้ยงง่ายครับเดี้ยงง่ายแล้วก็นี่ครับมวยไทยครับหมัดน้ำแข็งยังอยู่ครับผมที่เซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับ อ่า มีอะไรอีกไหมตัวนี้ก็รับของฟรีครับผมนี่รับของฟรีอีกแล้วครับโอ้โหมาถึงปุ๊บก็รับของฟรีรัวๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับวิ่งครบจำนวนเท่าไหร่อ่ะหมื่นเมตรก็รับของรางวัลนี้ไปเลย นี่ก็ด้วยนะครับอันนี้ก็เล่นครับเล่นสามตาสี่ตาก็ว่ากันไป โอเคครับผมตัวนี้ก็เป็นเออโอ้ ฆ่าให้ได้สี่ตัวฆ่าให้ได้หกตัวรับ น่าจะเป็น skin ของสัตว์เลี้ยงนะครับ จากนั้นเดี๋ยวขอไปสุ่ม skin เล่นๆหน่อยแล้วกันครับนี่ครับ เอ็ม หกสิบ จตุรเทพนะครับ นี่ปืนที่แบบเท่มากตอนแรกคิดว่าเป็นปืนลูกซอง <laughs> เอาละครับสุ่มเลย ได้ปืนลูกซองเจ็ดวันครับ แม่ เอส วี ดี เจ็ดวันครับผม โอ้บาเลตอีกเจ็ดวัน พาเก้าแปดถาวรครับผมโอ้ เล่นครั้งแรกได้ปืน skin ปืนถาวรเลยเหรอ เยี่ยมไปเลยครับไม่รู้ว่าพาเก้าแปดตัวนี้มันดีหรือเปล่านะครับแล้วก็นี่ครับโกลอยอน ตุ่มฟรีหนึ่งครั้งต่อวันครับผมหมุนฟรีไปเลย ว้าวสุดยอดไปเลยครับ skin ปืนครับ โอ้ตาล่าสังหารสุดยอดไปเลยครับเป็นแถบสีชมพูด้วยครับผม <laughs> ตอนนี้คือเราเพิ่งสมัครใหม่ครับอะไรทุกอย่างก็คือคุ้มหมดครับไม่ถือว่าเป็นเกลือครับผม <laughs> แต่ว่าถ้าเรามีแล้วก็คือเกลือครับอ่ามาสุ่มกันเลย ฮะ อ๋อหัวนึกว่าได้ทั้งตัว แม่ตกใจหมดเลย ฮะ โอ้โหได้ลำตัวด้วย สุ่มอีก ของฟรีครับของฟรี เฮ้ย ได้รองเท้างั้นเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนี่มันจะครบเซตไปแล้วนะเนี่ย โอ้หัวอีกแล้ว ได้มาซ้ำครับผม <laughs> แม่นึกว่าจะได้ทั้งเซตขาดแค่กางเกงนะไม่งั้นได้ครบเซตแล้วนะเนี่ย <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับเซิร์ฟไทยแล้วครับสำหรับใครที่อยากกลับเซิร์ฟไทยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวละครเนาะเห็นกล่องตรงนี้ <laughs> ล่อตาล่อใจ วิธีกลับเซิร์ฟไทยนะครับ ก็คือกดมาที่รูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นกดที่ logout นะครับ กดตกลงเลย โดยที่เราไม่ต้องออกเกมแต่อย่างใดนะครับ ไม่ต้องปิดเกมแต่อย่างใดนะครับ ก็คือเรา login logout กลับไปที่เซิร์ฟไทยได้เลยครับ เซิร์ฟไทยของผมจะล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่เซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่ครับ นี่คือเซิร์ฟไทยนะครับ กลับมาแล้ว ส่วนวิธีการจะไปเซิร์ฟอินโดอีกครั้งก็คือเราก็กดมาที่ logout ครับ โดยที่เราไม่ต้องปิดเกมนะครับ ในเมื่อเราสร้างบัญชีไปแล้ว เราจะปิดเกมต่อเมื่อเราสร้างบัญชีครั้งแรกนะครับ กด logout แล้วไปที่อื่นๆนะครับ แล้วก็มาที่ล็อกอินด้วย Google เหมือนเดิมเลยครับ จากนั้นให้เราเลือกเอ่ออีเมลเซิร์ฟอินโดนะครับ ผมจะไปเซิร์ฟอินโด ไอ ดี หลักของผมเลยกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ นี่คือ ไอ ดี เซิร์ฟอินโด ไอ ดี หลักของผมนะครับ นี่โอ้โห มาถึงปุ๊บก็ได้กล่อง AirDrop เลย <laughs> นี่คือเซิร์ฟหลักของผมนะครับ นี่เป็นไงล่ะเออมีไอ้ตัวนี้ด้วยเป็นไงล่ะ นี่ แล้วก็มีท่าปักธงด้วยครับผมเฮ้เป็นไงล่ะ เท่ไหมล่ะ <laughs> โอเคครับผม ก็สำหรับ ฟรี Fire ในวันนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุก subscribe ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบอย่างแน่นอน แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายเด้อ